กักตัวกันครบแล้วก็พักผ่อนได้จ้า ไม่เจอกันนานคงคิดถึงกันมากแน่ๆสำหรับคู่เฟื่อนนุกธนดลและปายปายโอริโอ งานนี้มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยคือออฟสเตทฟัตและโจธวัชชัย โดยนุกได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า หลับไปเด้อน้องๆ เอื้อยกับอ้ายจะคุยกัน แฟนคลับถึงกับคอมเมนต์แซวกันใหญ่เลยว่า คุยเท่ากับจีบกันใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละเนอะ ส่วนปายเองก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า เจอวันพีซแล้วกับทัพ แคปชั่นก็ไม่เท่าไหร่ แต่คอมเมนต์ของคนนี้นี่สิ โดยนุกได้คอมเมนต์ว่าถ่ายคนเดียวหล่อ แต่ถ่ายกับผมนี่คุณสวยนะ แหมแหมแหมชมชม ชมเฟื่อนสวย ถึงว่าสิ ชอบถ่ายรูปคู่ ชอบเห็นเฟื่อนสวยนี่เอง แต่เอาเข้าจริง ปายก็สวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวนี้สวยวันสวยคืน เป็นผู้หญิงที่มีครบทั้งหล่อ เท่ สวย ครบจบสเปคนุก เหมาะสมเลยจ้า